ตบตบมือแบบว่าตบมือแบบว่าแสดงความยินดีเขาตบแบบว่า อ่า พี่ดุ๊กเดินมาตบแบบ
เอ ไม่เราจะร้องเพลงกันนิดหน่อย
อ่ามา
ใช่ไหมฮะ
ขายอะไรครับวันนี้
คุกคุกเข่าอ่ะ
เออ
เออคุกเข่ากำลังขอร้องอ่อนวอนเธออย่าไปทิ้งต้องลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้พนมสมเป็นกรานยันเธอหมดยาไปมันคงไม่มี
ฉันกำลัง
ไม่มีประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจแต่ถ้าตัวเธอยังรักยัง
ประโยชน์ถ้าคนมันหมดใจและถ้าตัวเธอยังรักยังห่วงใยและถ้าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป
และถ้าดีของเรายังพอมีความหมายได้โปรดอย่าจากฉันไป
ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
ได้โปรดอย่าทำร้ายกันเลย
นึกว่างานแสดงละคร
มา
เ
วันนี้
ฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย วันนี้วันนี้ เราเรามาขายของดีมาก
ใช่ขายอะไรครับ
ใช่ นี่นะฮะ
ขายอะไรคะ
อันนี้อันนี้คือเนสกาแฟมิกซ์นะฮะ
เน้นกาแฟเลยนะครับวันนี้
ใช่ครับเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนไหม
ไม่
ไม่เคยเห็นแล้ว
ใช่ไหมครับผมก็
เคย
อ่า
ไม่
อ้าว <laughs> พี่ต้องเห็นสิ
ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ แต่ว่าแต่ว่ามันคือสิ่งที่แบบว่าเรา
อ้าว อ้าว
mix ง่ายมาก
อ่
อ่า
ง่ายมากดื่มดื่มแบบง่าย
า
ครับ
สุดๆแล้วก็อร่อยมาก
ค่ะ
อืม
แต่ว่าผมขออนุญาตอยู่ใกล้กับพี่มาก
ได้เลยครับ
เพราะว่า รู้สึกว่า โอ้ย โอ้ย
คู่จิ้นใหม่ค่ะ
โอ้ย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 
เอา mix ยังไง mix ยังไง
มันเป็นเป็นเป็นสินค้าใหม่อะฮะ
หูแดงนะ